Then 2 times 5.
10.
11 times 9.
99.
เก่งมาก 12 times 12.
144.
ก็หลังจากที่หญิงเคยโพสต์คลิปที่บอสตันเขาชอบคูณเลขอะนะคะ คูณเลขบวกเลขอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยแบบ inbox มาถามหลังไมค์เยอะมากว่าแบบเฮ้ยพี่หญิงใช้ของเล่นอะไร พี่หญิงใช้แบบสื่อพัฒนาการสอนน้องเนี่ยตอนกี่ขวบต้องใช้อะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะก็เป็นวันที่มีพลังเต็มที่ <laughs> แล้วก็หญิงก็เลยไปรวบรวมของเล่นกับสื่อพัฒนาการสอนลูกเนี่ยเตรียมไว้ให้กับเพื่อนๆนะคะว่าหญิงใช้อะไรบ้าง แล้วก็แรกเริ่มเลยเนี่ยหญิงใช้ตัวไหน แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ step ประมาณนี้เลย เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ หญิงจะบอกว่าชิ้นแรกเนี่ยที่หญิงให้บอสตันเล่นเนี่ยจะเป็นชิ้นนี้เลยค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบโฟมแบบนี้นะคะ เบาๆ แล้วก็สามารถใส่ตัวเลขเข้าไปข้างในแบบนี้ได้ อันนี้หญิงให้น้องบอสตันเริ่มเล่นตั้งแต่ 8 เดือนค่ะ 8 เดือนเนี่ยจะเป็นวัยที่เขาเริ่มหยิบจับคว้าทุกอย่าง แต่ว่าต้องเป็นอะไรที่น้ำหนักเบาอะนะคะ หญิงเริ่มให้เขาคุ้นเคยกับของที่เขาสามารถหยิบได้ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยให้เขาค่อยๆคุ้นเคยไปเรื่อยๆ ตอนแรกเนี่ยหญิงเชื่อว่าไม่มีเด็กคนไหนรู้จักตัวเลขแน่นอน แต่พอเขาเริ่มคุ้นเคยหรือว่าเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้นะคุ้นๆ เลข1นะ เลข2นะ เลข3อะไรเนี่ยมันทำไมเป็นอย่างนี้หน้าตาแบบนี้พอคุ้นไปเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆสอนเขาเรื่องจำนวนต่อไปนะคะ อันดับแรกเวลาเล่นกับลูกนะคะ ก็ให้เขา trace trace เสร็จแล้วก็ให้เขาใส่ Can you put it inside? ใช่ พยายาม แล้วก็ tap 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 แบบนี้นะคะ แค่นี้เล่นแค่แป๊บเดียวพอนะ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะเบื่อ เอาแค่แบบไม่เกิน 15 นาที หลังจากนั้นเราก็จะให้เขาเริ่มต่อแบบนี้ก็คือ Boston, can you put number 2 here?
Yeah.
ใช่ And then tap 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 tap. Next one is แล้วก็เขาก็เดือนที่2อ่ะก็ให้เขาเริ่มเอามาต่อเองทีนี้เขาก็จะรู้ลำดับอะค่ะ
3.
แล้วก็ชินไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ของเล่นชิ้นนี้หญิงซื้อที่ Toys R Us นะคะจำได้ว่ามันจะเป็นแบบมาแบบอันใหญ่มาก
Number
มีทั้งตัวเลขแล้วก็มี
5.
alphabet A ถึง Z
Alphabet A to Z.
ใช่ <laughs> A to Z ใช่ไหม แต่ภาษาไทยเขาเรียก A to Z อ่ะ <laughs> ก็คือ
ภาษาไทย A to Z เลย
ภาษาไทย A to Z ก็ได้ โอเค A to Z แต่สมัยของมามิมันเป็นรุ่นเก่าอ่ะเขาเรียก A to Z ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ เด็กรุ่นใหม่เขาจะเรียก A to Z นะ ไม่รู้จัก Z
5,
5
4, 3, 2, 1.
How old are you?
3.
3 years old. How old is P Bella?
5.
<laughs> How old is mommy?
33.
Oh, 33 แบบนั้นเหรอ How old is Papa?
34.
34. ต่อไปชิ้นที่2ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เรายังไม่ควรใช้สื่อที่เป็นแบบ2มิตินะคะ มันควรจะยังจะเป็น3มิติอยู่ 3มิติในที่นี้ก็คือเป็นแบบเนี่ยมีกว้างคูณยาวคูณสูงแบบนี้ เป็นอะไรที่เขาจับได้ทั้งอันที่ไม่ใช่เป็นรูปภาพอะค่ะ เพราะว่าวัยก่อน2ขวบเนี่ยเด็กเขาจะยังไม่ค่อยสนใจอะไรที่มันเป็นรูปภาพ เป็นอะไรที่เขาจับได้ เป็นชิ้นใหญ่แล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะ เป็นไม้แต่ว่าเบา เขาก็จะเริ่มชินขึ้นมาอีกว่า เอ้ย อันนี้ใส่เข้าไปปึ๊บตบมือเย่อะไรประมาณนี้ ก็เล่นอย่างเงี้ยแป๊บเดียวพอ 5 นาที แต่ว่าอาจจะบ่อยหน่อยนะ สัปดาห์ละสัก 3-4 ครั้ง แล้วก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆ ต่อไปชิ้นที่3นะคะ จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้เนี่ยคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลย แต่ว่าจะมีขนาดที่เล็กลง แล้วก็สอนเรื่องจำนวน สอนเรื่องจำนวนแบบนี้ สมมุติอันเนี้ย1ก็ใส่1ห่วง อันนี้ใส่กี่ห่วงครับ one two ใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้เลข3 1 2 3 ต่อไปอันที่4 four แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ มันต่างกันเพราะอะไร มันต่างกันเพราะว่าอันเนี้ยจำนวนก็คือ1 อันนี้คือเพิ่มมา1 อะไรประมาณเนี้ย แบบเขาก็จะรู้ว่ามันเรียงกันเพื่อให้ความหมายว่าเพิ่มขึ้นทีละ1 ทีละ1 ทีละ1 ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นที่4นะคะ ยังคงความง่ายอยู่ แต่ว่าเขาก็จะมีความแบบเด็กอ่ะชอบใส่ใช่ไหม อันนี้ประมาณขวบกว่าก็ใช้สื่อนี้ได้นะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่ลูกใส่อ่ะเราก็บอกลูกว่าอันเนี้ย1ก็คือองุ่น1พวง เพื่อให้เขารู้ว่าอ๋อ1อะไรเงี้ย แล้วก็2ก็สตรอเบอรี่2อันแล้วนับให้เขาดู1 2แบบเนี้ยค่ะ ทุกครั้ง ใช่ไหม อันนี้อะไร 0
อันนี้ไม่
อันนี้ไม่มี ใช่ อันนี้มีเท่าไหร่ครับ
หนึ่ง
มี1อันนี้มีสตรอเบอรี่กี่ลูกครับ
สอง
2ใช่ไหม ง่ายๆ สอนแป๊บเดียวพอนะ ไม่เกิน5นาที พอ1ขวบปุ๊บเริ่มได้เลยค่ะ จับไม่ง่ายนะ ดูสิจุกเล็กนะ ใช่ไหม อันนี้จะเป็นชิ้นที่5นะคะ เป็นน้องลิงจิ๋ว เรียนรู้เรื่องตัวเลข เรียนรู้เรื่องจำนวน ทีนี้ก็วิธีการเล่นก็คือ สมมุติว่าอันนี้คือเลข2ใช่ไหม เราก็ใส่2แล้วเราก็ใส่ลิง2ตัว จะมีความเท่ากัน ทีนี้เขาก็จะรู้ว่า อ๋อ เลข2เนี่ยมันเท่ากับลิง2ตัว แต่ถ้าเกิดว่าพี่หญิงใส่4อันนี้หนักทันที ไม่ balance แต่พอใส่ลิงเพิ่มไป2ตัว มันก็จะแบบ balance กัน เขาก็จะรู้ว่าเลข4เนี่ยเท่ากับจำนวนลิง4ตัวแบบนี้ พอเขาเริ่มรู้เรื่องจำนวนเดี่ยวแล้วเนี่ย อีกหน่อยเราก็สามารถเล่นเพิ่มเติมตอน3ขวบนะ เล่นเพิ่มเติมเรื่องการบวกเพิ่มได้ สมมุติว่าใส่เพิ่มอีก2 แต่ต้องบอกว่าบวกด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขางงว่าเป็น24 ต้องบอกว่า4บวก2 เราก็ใส่ลิงอีก2ตัวอย่างเงี้ย มันก็จะเท่ากัน อันนี้ชิ้นที่6นะคะ ขายไอศครีมกัน
Only.
มามี่ขอไอศครีม one scoop one scoop for mommy please thank you one scoop <laughs> เลขหนึ่งนะคะ How about Boston? What flavor do you like? How many scoop?
Four.
Four scoop. Wow, eat a lot. Can you finish four scoops?
Yeah.
Here you are, four scoops of strawberry ice cream. โอ้กินนะ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่นสนุกสนุก แต่ว่าก็แค่เรียนรู้เรื่องจำนวนว่ากี่สกู๊ปแล้วก็ค่อยพูดไปเรื่อยๆอ่ะ มีกี่รสอะไรอย่างเงี้ย เอากี่อันอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆแบบสนุกสนุกแล้วก็เรียนรู้ไปหลายๆอย่าง เพิ่มเติมจากตัวเลขไปเรื่อยๆนะคะหญิงว่าชิ้นนี้ก็สนุกดี แล้วก็ทุกวันนี้นะยังเล่นอยู่ทุกวัน แล้วก็เบลล่าก็ชอบมาก เบลล่า5ขวบแล้วก็ยังเล่น ชิ้นถัดไปนะคะ จะเป็นเกมตกปลา แต่ว่าเป็นตัวเลขแบบนี้ ของเล่นชิ้นนี้นะคะ วิธีเล่นก็คือเป็นปลา แล้วก็มี magnet มีแม่เหล็ก แล้วก็มีที่ตกปลาเป็นแม่เหล็กเหมือนกัน เวลาตกก็คือปึ๊บแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะ แรกๆเลยวางแบบไม่ต้องเรียงอะนะคะ วางแบบตัวเลขสลับกัน
Number 4 now.
แล้วเราก็บอกว่าใครหาเลข1เจอก่อน ใครหาเลข2เจอก่อน ใครหาเลข3เจอก่อน แล้วก็แบบ <laughs> ฮ่าแล้วก็ตกแบบนี้ใช่ไหมคะบอสตัน แล้วก็ดูว่าใครได้แบบคะแนนเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย ใครหาเลข2เจอก่อน Where's number two? Where's number two? Where's number two? <laughs> Where's number four? Who can find it first? Mommy or Boston? Mommy or Boston? Boston อีกแล้ว โห เก่งนะ อันนี้ชิ้นถัดไปนะคะ ก็จะเพิ่มความยาก เพราะเมื่อกี้ชิ้นที่ผ่านมาจะมีถึงตัวเลขแค่ 10 นะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่ม 11 จนถึง 20 เขาก็จะเรียนรู้ ตรงนี้เขาก็จะชินละ เขารู้แล้วว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนี่ยเขาสามารถเอามาแปะได้เลย พอซื้อมาวันแรกคือแปะได้เลย แต่พอ 11 จนถึง 20 เนี่ย ตอนแรกเขายังไม่รู้จัก ก็เป็นหน้าที่เราค่ะ ต้องสอนเพิ่มตัวเลข 11 จนถึง 20
Animal number 15.
15 ก็สอนแนวแนวเดียวกัน แต่ว่าให้เขารู้ว่ามันเพิ่มขึ้น เราอาจจะใช้ตัวเลขหรือว่าของที่เรามีอยู่จำนวน อย่างเช่น ใช้ลิงเมื่อกี้ก็ได้ มาเพิ่มขึ้นว่า 10 ก็วางลิง 10 ตัว 11 ก็วางลิงเพิ่ม 1 ตัวอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นชิ้นที่บอสตันเริ่มเรียนตอน
Start number one.
2 ขวบค่ะ 2 ขวบจะเริ่มได้ถึงเลข 20 ชิ้นเนี้ยจะมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ สังเกตว่าตัวเลขอ่ะจะเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวหนังสือข้างล่างเนี้ยเล็กลง แต่เขาจะเริ่มอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นว่ามันคืออะไร อันเนี้ยก็จะเป็น ONE เขาจะเริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้นว่าเลข 1 เขียนว่า ONE one Boston how to spell one
ONE.
ONE how to spell three
THREE.
THREE how to spell four
FOUR.
FOUR four how to spell seven ตึง
SEVEN.
แอบดูนี่นะ
S
How to spell 10
TEN.
เก่งมาก อันนี้ชิ้นถัดไปนะคะ จะเป็นตารางร้อย เมื่อกี้พอเราได้ถึงเลข 20 แล้วเนี่ย แป๊บเดียวก็จะได้ถึง100เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึง 100 ใช่ไหมบอสตัน Is it 1 to 100 1 to 100 แล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์มากกว่า
Yeah.
น้อยกว่า บวก ลบ อะไรประมาณนี้อยู่ข้างนี้
1
ตัวเลขพวกนี้ อันนี้คือดีมาก อันนี้มี 2 สี 2 สีเนี้ย White color is this odd or even number?
White color is odd number.
Odd is odd number. How about blue color? Blue color is odd or even number?
Even.
Even number. เรียนเลขคู่เลขคี่นะคะ มันจะทำให้เด็กสังเกตได้เองก่อนที่เราจะสอน
9, 9, 8, 7,
And the last one is
100.
100 อันนี้จะเป็นตารางร้อยนะคะ วิธีเล่นก็คือให้เขาเรียนรู้เรื่องลำดับ ให้เขาเรียงเองหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาเป็นคนใส่เองได้หมดนะ ใส่เองแล้วก็เรียงเรียงไปอย่างเงี้ยเรียงไปอย่างเงี้ยแล้วก็หา คือแบบเล่นได้ยาวมากอะเกมเนี้ยสร้างสมาธิบอสตันเล่นเกมนี้บางที 30 นาทีนี้คือมีสมาธินานมากนะ จนจบ แล้วเราก็ค่อยสอนเพิ่มเรื่องตัวเลขคู่ตัวเลขคี่ไปเรื่อยๆ เอาแค่100พอ อันนี้หญิงเริ่มใช้ ตอนน้องบอสตัน2 ขวบนะคะ บอสตันเดี๋ยวไปรีวิว ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ
It's a
ชิ้นสุดท้ายที่เล่นก็คือชิ้นนี้เลย โหดมากเหมือนกัน เป็นตารางหลักร้อย แต่ว่าเห็นปะตัวเลขมันหายไป ชิ้นนี้นะคะก็จะมีตัวเลข1ถึง100เหมือนกัน จะมาพร้อมกับกระดาษ เห็นปะจะมีความแบบตัวเลขหายไป แล้วเขาก็จะเติมตัวเลขที่หายไป ซึ่งทำให้เขาเข้าใจว่าสมมุติว่า 35 ตัวต่อไปคืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้1ถึง100อันนี้ง่ายสุด เสร็จแล้วถัดมาก็จะมีเรียงเลขคี่ แล้วก็เติมเลขคู่ 1 แล้วเขาก็จะหาเลข 2 มาเติม เขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นเลขคู่ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นแบบนี้ เติมเลขคี่เหมือนกัน 1 3 5 7 9 อะไรอย่างเงี้ย เล่นเร็วมากนะหลังๆอะ่ะ แล้วก็จะมีหายไปเป็น 10 แบบนี้ หายไปเป็น 10 ก็เติมทีละ 10 แล้วก็ที่ยากสุดก็คือแบบนี้ หายไปแบบมั่วๆ ใช่ไหมครับ
Yeah.
แต่สนุกนะ เล่นไปเล่นมาเนี่ย
But is the back?
พอวันไหนที่เขามั่นใจแล้วเขารู้สึกว่าเขาสามารถแบบทำได้เร็วมาก เขาจะแบบภูมิใจอะ
Number 1. Number 10 in here.
What is missing? ของเล่นทั้ง 10 ชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของหญิงเป๊ะๆก็ได้ แต่ว่าเราก็เริ่มจาก step ประมาณแบบชิ้นใหญ่ก่อน แล้วก็ค่อยๆเล็กลง น้ำหนักเบาแล้วค่อยหนักขึ้น ตัวเลขน้อยๆ แล้วค่อยเพิ่มเป็นตัวเลขเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเล่นที่หญิงซื้อมาทั้งหมดเนี่ยก็หาซื้อได้ง่ายๆตาม Toys R Us หรือว่าเซ็นทรัลหรือว่าตามร้านขายของเล่น ก็เพื่อนๆก็ลองไปสอยกันได้เลยนะ ส่วน EP ถัดไปก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษบ้างว่าทำยังไงให้น้องบอสตันเนี่ยสามารถอ่านหนังสือได้ เขียนหนังสือได้ แล้วก็ชอบภาษาอังกฤษด้วยในวัยเพียงแค่ 3 ขวบเท่านั้นเอง ฝากเพื่อนๆ คลิกไลค์เพจรอไว้ได้เลยนะคะ แล้วสัญญาว่าจะอัปเดตคลิปที่มีความรู้ในการสอนลูกต่อๆไปเรื่อยๆ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย